สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ปริญประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์เพื่อพิสูจน์ความจริงหลังตกเป็นข่าวทั้งลวนลามขืนใจสาวเผยยังช็อกตกใจลั่นไม่ได้ทำส่วนกรณีผู้เสียหายอายุ สิบแปด ยอมรับนัดเจอที่ร้านอาหารจริงยันไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองและไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา แอนนาภรรยาไฮโซลูกนัดแจ้งความเคยถูกรองหัวหน้าพรรคลวงไปข่มขืนเมื่อปีที่แล้วอ้างนัดคุยธุรกิจแต่พาไปคอนโดแล้วใช้กำลังบังคับลั่นเปิดหน้าชนวันนี้หวังให้เหยื่อรายอื่นๆกล้าออกมาเอาผิดส่วนสามีก็สนับสนุนให้กำลังใจในการสู้
เราจะออกมาพูดเรื่องนี้เรายังรู้สึกแย่ขนาดนี้เลยแต่น้องคนนั้นน่ะออกมาพูด แล้วคนคนนั้นน่ะเขากลับบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเขาก็ไม่ได้ทำคือแอนทนดู คนที่โดนกระทำไม่ได้และแอนก็ทนดูคนที่แอนรู้ว่า เขาโกหกอยู่ไม่ได้เหมือนกันวันนี้แอนก็เลยตัดสินใจออกมาคือแอนได้ปรึกษาสามีแล้วว่า ถ้าแอนออกมาพูดแอนอยากเปิดหน้าให้มีตัวตนเลย
ทนายตั้มพาอดีตทีมงานหาเสียงแจ้งความหลังถูกรองหัวหน้าพรรคลวนลามปี หกสาม เผยมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อนับสิบราย
หลายครั้งนะครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเป็นการใช้กำลังทั้งนั้นเลยนะครับคนโดนข่มขืนเนี่ยตอนนี้เอาแค่ข่มขืนอย่างเดียวแล้วไม่กล้าแจ้งความเพราะโดนขู่นะครับไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนแล้วนะครับแล้วนอกนั้นเนี่ยก็เป็นที่แจ้งมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลวนลามส่วนมากเหยื่อของเขาเนี่ยจะอายุสิบแปดนะครับทั้งนั้นเลยนะแล้วผมก็รู้แล้วด้วยว่าพาขึ้นคอนโดไหนยังไงมีคนให้ข้อมูลมาหมดแล้วนะครับ
หนึ่งในนั้นแฉนักการเมืองมีปานดำที่ก้นบางคนถึงขั้นป่วยซึมเศร้าอีกรายถูกข่มขู่ทนไม่ไหวต้องบินหนีไปเมืองนอก รองผบชนรับมีวงจรปิดร้านอาหารจับภาพวินาทีเกิดเหตุเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมขอศาลออกหมายจับรองหัวหน้าพรรคดังลั่นไม่สนใจผู้ก่อเหตุตำแหน่งอะไรถ้าผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ขออนุญาตนะฮะภาพวงจรปิดที่เราได้มาก็อยู่ในสำนวนแล้วนะครับแต่ยืนยันว่าได้จัดเก็บภาพวงจรปิดทุกจุดนะครับเท่าที่จะเก็บได้มาแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีในการที่จะดำเนินการกับผู้ก่อเหตุ
ใช่ฮะก็เป็นประโยชน์นะฮะก็เป็นพยานหลักฐานเป็นวัตถุพยานชิ้นหนึ่งในคดีนี้นะครับ เป็นคดี อนาจารต่อหน้าพระกำนันนะครับซึ่งมีอัตราโทษเกินกว่าสามปีขึ้นไปนะครับตามกฎหมายเนี่ยเจ้าพนักงานตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการขอออกหมายจับต่อศาลต่อไปนะ
กทมสั่งคุมเข้มถนนข้าวสารนำกำลังเทศกิจตั้งแปดจุดสกัดรอบพื้นที่ห้ามเล่นน้ำสงกรานต์เด็ดขาดตรวจยึดปืนฉีดน้ำทุกกระบอกประกาศเตือนร้านค้าเป็นระยะแต่ยิ่งดึกนักท่องเที่ยวยิ่งคึกคัก แห่สังสรรค์สงกรานต์แน่นถนนข้าวสาร ญาติเผยหนุ่มตกน้ำพัทยาน้อยอุบลราชธานีที่มีคนแห่ช่วยงมร่างขึ้นมาเสียชีวิตแล้วและตรวจพบว่าติดโควิดจึงแจ้งเตือนพลเมืองดีที่เข้าช่วยชีวิตรีบตรวจหาเชื้อด่วนพร้อมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ สุดสลดตาพาหลานแปดขวบนั่งกระบะผสมปูนพายไปเก็บดอกบัวกลางสระหวังจะเอามากินและไปฝากยายแต่กระบะพลิกคว่ำทำสองชีวิตจมน้ำดับ
หลานชายเพิ่นก็ถามหา ตาเพิ่นมาเพิ่นก็เลยอั่นพากันลงงมหอย ลงงมหอยอั่นขึ้นมาได้แล้ววันนี้เพิ่นเห็นเม็ดเห็นบัวนะเพิ่นก็เลยอั่นอันให้เอากะละมังกะละมังปูนน่ะลงไปลอยเพิ่นเคยลงแล้วเพิ่นเคยลงประจำนะเคยลงเก็บประจำก็คิดว่าสิบ่เป็นแบบนี้กะละมังความ กะละมังปูนมันหนักนะอันนั้นเขาสิไปเที่ยวกรุงเทพเขาจะไปหาพ่อหาแม่เขาอยู่กรุงเทพ
ส่วนแม่เด็กเพิ่งกลับจากกรุงเทพยังทำใจไม่ได้เสียใจไม่ทันเห็นลูกตอนมีชีวิตทั้งที่เคยสัญญาจะมารับไปอยู่ด้วยช่วงปิดเทอม
เขาบอกว่าจะให้แม่มารับเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วว่าจะให้แม่มารับ
คือจะรับ
ใช่รับน้องไปอยู่ด้วยเปิดเทอมก็จะมาส่งเหมือนเดิม
ก่อนหน้านี้มีลางสังหรณ์อะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะเขาก็บอกเก็บกระเป๋ารอแล้วสองวันที่แรกแม่บอกว่าจะไม่กลับมา จะกลับสิ้นเดือนครั้งเดียวเลย
อืม
เขาก็เออรอเก็บกระเป๋าไว้รอ
น้องรู้ว่าคุณแม่จะมารับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดชมหน้าคนร้ายชิงทองหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้างโคราชที่ศาลออกหมายจับเป็นอดีตทหารวัย ยี่สิบแปด ปีชุดสืบสวนเร่งไล่ล่าพบประวัติอาชญากรเคยถูกจับคดียาเสพติดพร้อมพวกเมื่อปี ห้าเก้า ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สะเทือนไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ค่ะหลังจากที่มีกรณีของรองหัวหน้าพรรคที่ถูกระบุว่ามีพฤติกรรมที่ไปลวนลามสาวหลายกรณีแล้วก็ยังมีกรณีมีมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางคุณปริญพานิชภักดิ์ที่ถูกพาดพิงก็ออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็ปฏิเสธทุกเรื่องพร้อมประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์เพื่อจะต่อสู้คดีค่ะ
ผม <laughs> ช็อกแล้วก็ตกใจจริงๆครับจากใจจริงคือผมไม่ไม่คิดว่าเป็นจะจะจะมีข้อกล่าวหาอย่างนี้เพราะผมไม่ใช่คนอย่างนั้นและเป็นเรื่องที่ไม่จริงผมถึงต้องแสดงความรับผิดชอบว่างานของผมที่ผมต้องทำในการที่ชี้แจงในเรื่องความบริสุทธิ์ของผมตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้กระทบงานของพรรค นะครับผมจึงขอลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่วันนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็เพื่อพิสูจน์ความจริงนะครับคือผมไม่อยากจะมองเรื่องฟ้องกลับหรือเรื่องอะไรตอนนี้นะครับถ้าใครไปแจ้งความเท็จหรือใครไปทำอะไรที่ผิดไว้อนาคตก็ก็ต้องเห็นกันไปตรงนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับคือ ให้ให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานดีกว่าครับคือตอนนี้ ผมคงขออนุญาตถ้าไปเล่ารายละเอียดเพราะหลายรายละเอียดเนี่ยมันจะไป ไปกระทบผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมพูดกับเจ้าหน้าที่โดยตรงอันนี้จะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดและเป็นธรรมที่สุด นะครับผมเชื่อมันอาจจะใช้เวลาแต่ว่าเวลาก็จะพิสูจน์ความเป็นธรรมพิสูจน์ความจริงได้ครับ
ก็ได้พูดถึงการลาออกนะคะบอกว่าเพื่อไม่ให้กระทบกับภาพลักษณ์การทำงานพรรคประชาธิปัตย์จึงขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อต่อสู้คดีแล้วก็พิสูจน์ว่าไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาค่ะแล้วก็ระบุว่าไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะคะช่วงหนึ่งทางผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องของการโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ของน้องอายุ สิบแปด ปีที่ออกมาร้องเรียนคุณปริญบอกว่าได้คุยกับคุณแม่จริงแต่ว่าคือคุยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นส่วนเหตุการณ์ที่เกิดในร้านอาหารบันนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นแต่ขอให้การกับทางพนักงานสอบสวนค่ะ
ผมปฏิเสธข้อกล่าวหาพูดได้ครับ
สังคมสังคมเขาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเราจะต้องนัดน้องไปเจอที่โรงแรมเนี่ยวันนี้มันเป็นโอกาสของคุณปริญแล้วที่คุณปริญจะได้ชี้แจงก่อนที่จะไปคุยกับพนักงานสอบสวน
คือคือผมคิดว่าพนักงานสอบสวนก็จะรับฟังแล้วให้ความเป็นธรรมนะครับจริงๆก็ไม่ใช่โรงแรมนะครับก็เป็นร้านอาหารเป็นร้านเปิดด้วยครับมีคนเยอะมากครับแล้วก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเอาไว้แล้วผมไม่อยากพูดรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่าถูกต้องครับคนแน่นร้านเลยครับครับ
คือไม่ได้อยู่สองต่อสองหรือว่า ตอนนี้ที่ที่
ทำทำไมต้องโทรหาแม่ของผู้เสียหายด้วยเหรอ
ผมไม่ได้คือคือการที่คุยกับคุณแม่เพื่อจะทำความเข้าใจกันนะครับจริงๆเป็นการแสดงความเจตนาบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรและผมไม่ได้หนีไปไหนเมื่อมีคนมากล่าวหามาอะไรผมก็ยินดี พบปะพูดคุยถึงบอกรู้สึกช็อกและตกใจที่เป็นเรื่องโซเชียลมีเดียอะไรแต่ผมผมยังไม่ได้มีอะไรต้องซ่อนนะครับยินดีพบปะพูดคุยแล้วก็ตอนแรกจะคุยว่าเกิดอะไรขึ้น
ขณะที่คุณสุทัศวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมเบอร์สี่ของพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงการลาออกของคุณปริญเพราะว่าคุณปริญเนี่ยมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผอ.การเลือกตั้งผู้ว่ากทมของทางพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นสมาชิกสภากทมของพรรคด้วยก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่กระทบกับการหาเสียงเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นต่อประชาชนค่ะ
ก็เป็นเรื่องของพรรคที่ต้องดำเนินการครับ
กังวลว่าจะส่งผลกระทบกับเราไหมคะในช่วงที่จะต้องแข่งขันกันขนาดนี้เนี่ย
ไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเฉพาะตน ส่วนเราเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ว่ากระแสนี้จะเป็นผลต่อความน่าเชื่อถือของพรรคไหมครับ
คิดว่าไม่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่เห็นทางเจ้าตัวก็ประกาศลาออกแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ทีมทำงานอยู่แล้ว ผมเองทำหน้าที่ในฐานะผู้สมัคร แล้วสก ทุกคนก็ขยันขันแข็ง ไม่ได้มีนะครับผลกระทบอะไรเลยครับ
ทางคุณสุทัศวีก็ยังเดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงนะคะเมื่อวานไปร่วมงานสงกรานต์ที่วัดสะเกตหรือว่าวัดภูเขาทองชูนโยบาย สิบสอง เทศกาลใหญ่ ห้าสิบ เทศกาลเขตสนับสนุนวัฒนธรรมของแต่ละเขตขึ้นมาเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวในพื้นที่กทมค่ะ
ส่วนการลงพื้นที่หาเสียงของผู้สมัครคนอื่นๆนะครับอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับหมายเลขแปดฮะเมื่อวานนี้ก็ไปขี่จักรยานร่วมกับเครือข่ายจักรยานย่านถนนบรรทัดทองครับชูนโยบายหลักดันการใช้จักรยานในอนาคตส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนรวมถึงการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ประหยัดนะครับคุณชัชชาติมองว่าปัจจุบันเลนจักรยานคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำครับหลายพื้นที่ใช้งานไม่ได้จริงถูกปล่อยร้างทิ้งไว้เป็นทางขรุขระจำเป็นต้องปรับปรุง เช่นเดียวกับผู้สมัครหมายเลขสิบเอ็ดครับคุณสิทธาธิวารีครับเมื่อวานนี้ก็ไปปั่นจักรยานเหมือนกันฮะแต่ว่าไปที่สวนรถไฟสวนจตุจักรชูนโยบายเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับคนกรุงเทพสามารถเข้าไปใช้สอยได้อย่างเต็มที่ทั่วทุกเขตแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้ทำกิจกรรมในครอบครัวครับ ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลขหกเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ย่านถนนเพชรบุรีซอยเจ็ดและชุมชนบ้านครัวเขตราชเทวีครับไปขอคะแนนจากพี่น้องมุสลิมที่มัสยิด แล้วก็เดินทางไปขอคะแนนเสียงนะฮะจากพ่อค้าแม่ค้าชูนโยบายเพื่อผู้สูงอายุครับเพิ่มศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเน้นการดูแลผู้สูงอายุช่วงโควิดที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ย้ำนะฮะบอกว่าผลงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาในการดูแลผู้สูงอายุมีมาหลายโครงการทั้งการเปิดโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนการบริการฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แล้วก็ผลักดันให้มีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเป็นต้นนะครับ
ค่ะนี่คือการลงพื้นที่ไปพบปะกับชาวกรุงเทพขอคะแนนเสียงนะคะส่วนเรื่องของป้ายหาเสียงเนี่ยก็ยังมีประเด็นอย่างต่อเนื่องคือก่อนหน้านี้มีการพูดถึงการติดป้ายบดบังทัศนียภาพการติดป้ายกีดขวางทางเท้าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีกรณีเป็นป้ายที่ไปติดทับผู้สมัครรายอื่นนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูป้ายนี้ เป็นป้ายที่กำลังถูกแชร์เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโซเชียลคือเป็นภาพป้ายหาเสียงของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปดแล้วถูกป้ายหาเสียงของผู้สมัครสกพรรคประชาธิปัตย์มาติดทับอยู่บนแผ่นป้ายแบบนี้ค่ะทำให้หลายคนมองว่านี่เป็นการจงใจมาติดเพื่อจะบดบังหรือเปล่าขณะที่หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชจากพรรคประชาธิปัตย์มีการทวิตรูปนี้แล้วก็บอกว่ามั่นใจว่าภาพนี้เนี่ยต้องเป็นการกลั่นแกล้งแน่ๆไม่เชื่อว่าการติดป้ายแบบนี้เป็นฝีมือของผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับเป็นการเอาภาพมาปิดทับเพื่อถ่ายรูปหรือว่าจะปั่นกระแสโซเชียลและถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยคุณเทพไทยบอกเป็นเรื่องไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะซึ่งถ้าดูตามระเบียบของกกต.ค่ะมีการห้ามไว้ชัดเจนไม่ให้ติดป้ายหาเสียงทับซ้อนกับป้ายของผู้สมัครรายอื่นถ้าฝ่าฝืนอาจจะเป็นเหตุให้กกต.สามารถสืบสวนหรือว่าไต่สวนวินิจฉัยความผิดได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้สงกรานต์นะครับพาไปดูภาพที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโพสต์ภาพใน อินสตาแกรม นะครับพร้อมกับแคปชั่นสงกรานต์รดน้ำดำหัว นอกจากนั้นก็มีภาพถ่ายร่วมกับคุณทักษิณนะครับแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะครับที่บ้านพักในนครดูไบครับ แล้วก็ยังมีร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ครับเป็นอดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติมีนางพวงเพชรชุนละเอียดครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งสกพรรคเพื่อไทยมีคุณวิชาญครับประธานภาคกทมแล้วก็คุณวรวัฒน์อดีตรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพที่เผยแพร่ออกมา จากทางคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
ครับ